ฉลอง ห้า ปีเติมฝันได้รถลุ้นโชคทองกับครีมเทียมดรีมมี่
เดือนเมษาหน้าร้อนเนี่ยนะครับคนก็ร้อนทองก็ร้อนอุ้ยอยากจะแจกครับคุณผู้ชมดีมี่ก็สั่งมาบอกแจกไปเลยตี๋อ้วนผมก็เลยจัดเลยครับของเราเนี่ยนะครับทองมีไม่อั้นครับคุณผู้ชมแจกกันทุกสัปดาห์นะครับรางวัลทองคำหนักห้าสิบสตางค์นะครับทุกสัปดาห์สัปดาห์ละสองรางวัลและทุกสิ้นเดือนนะครับทองคำหนักหนึ่งบาทอีกห้ารางวัลและสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะครับรถมอเตอร์ไซค์อีกห้าคันและรางวัลใหญ่รถกระบะวีโก้อีกหนึ่งคันไม่ยากเลยครับเพียงส่งทุกผลิตภัณฑ์ของ Dreamy นะครับมาที่ตู้ปนสิบเจ็ดนะครับปจสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดเขตส่งชิ้นส่วนสิบเก้ามิถุนายนศกนี้นะครับเอาละตอนนี้ได้เวลามาลุ้นแล้วครับรางวัลทองคำหนักห้าสิบสตางค์สองรางวัลพร้อมแล้วมาเลย ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีนะครับและทุกชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสไม่ต้องเสียใจนะครับเราจะสมทบไปจับในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็ติดตามดูนะครับเติมฝันได้รถลุ้นโชคทองกับครีมเทียมดีมี่นะครับอาจเป็นคุณก็ได้ส่วนช่วงหน้าเราไปสนุกกันต่อที่ฮอกไกโด
สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่
เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตเลยค่ะตอนนี้
รับรองฟรีจริงๆของจริงของแท้ตี๋อ้วนชวนหิว เราอยู่ฮอกไกโดกันเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วกับผู้โชคดีของเราถามก่อนประทับใจอะไรบ้าง
อากาศดีอาหารอร่อย
ถ้าคุณผู้ชมอยากมาแบบนี้ครับติดตามรายการตี๋อ้วนชวนหิวนี่นะครับเราจะมีโครงการให้มาเที่ยวต่างประเทศฟรีแบบนี้แต่ว่าต้องขยันส่งตามกติกาหน่อยนะครับส่วนวันนี้เดี๋ยวไปเที่ยวไหนติดตามทัวร์ลงพุงฮอกไกโด นี่อีกที่หนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมเวลามาฮอกไกโดพลาดไม่ได้ก็คือคลอง
คลองอุตลุดค่ะ
โอตาลุ
อ้าวเหรอ
ที่นี่นี่เป็นคลองที่สร้างขึ้นมาเป็นโกดังสินค้านะครับแล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งมากมายเลยว่าแต่ว่าสวยมากถ่ายสักรูปไหม
โอ้ไม่แล้วค่ะมันหนาวมาก
โอ้หนาวจริงเนี่ย ควันออกปากเลย
ทำไปได้
นี่ไงดูบรรยากาศโรงงานช็อกโกแลตด้านนอกคุณผู้ชมสวยมากนี่ยังไม่เข้าไปข้างในนะไปเข้าไปข้างในดีกว่า เราจะพาน้องหน่อยนะครับไปขึ้นกระเช้าโลบเวลนะครับคือมาฮอกไกโดเนี่ยก็จะมีกระเช้าขึ้นไปเยี่ยมชมภูเขา
รู้สึกโชคดีมากเลยนะคะที่ได้มา ไม่มานี่เสียใจแย่ เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตเลยค่ะตอนนี้
ต่อไปเราจะทำการทิ้งตัวลงหิมะหนึ่งสองสามเริ่มเราไม่ไปเพราะเราไม่มีเสื้อ โอ้โหนี่พามาดูหมีอ่ะเชิญดูเลยเต็มที่ เฮ้ย เรากำลังจะเอาแอปเปิลไปให้หมีนะเฮ้ยฮึบโอ้โห อันนี้เป็นอันนี้เป็นวิธีหลอกแอปเปิลจากลูกทัวร์นะครับ เอามาโยนมาดีมาก เสร็จแล้วไปให้หมีต่อ นี่อย่างแรกปูขนทาราบะนี่โอ้โหดู บิ๊กบิ๊ก นะฮะ นี่เริ่มจากปูนก่อนเลยนะพร้อมยังวิธีแกะโป๊ะ คุณผู้ชมครับปีนี้เราจะจัดเที่ยวญี่ปุ่นทั้งปีนะครับแล้วก็มีโอกาสให้คุณผู้ชมได้มาฟรีๆกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวด้วยติดตามได้ทางหน้าจอทุกวันอาทิตย์ แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับหรือทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับขอบคุณ Quality Express ขอบคุณคนดูทุกคนและที่ขาดไม่ได้ครีมเทียมดิมมี่โอ้โหดูสิเติมฝันให้ปูขนาดนี้เอ้าหนึ่งสองสามปาบ อิจฉาไหม กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปนสามสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ด้วยกันนะครับร่วมสนับสนุนโดยธนาคารออมสินมั่นคงจริงใจรับใช้ประชาชน ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 วันนี้ครับต้องขอบคุณร้านนันดานะครับที่ซัปโปโรมากเลยนะครับให้เรามาทัวร์ลงพุงกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับและวันนี้คุณวรภาสมหาธโนบลนะครับก็เป็นตัวแทนมามอบครีมเทียมดีมี่ไว้ให้ร้านนันดาลองใช้ชงเครื่องดื่มอร่อยๆด้วยนะครับ